สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางพัชรี อารยกุลค่ะ ตอนนี้ตำแหน่งปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ อยู่ KU 40 นะคะ แล้วก็ถ้าอยู่ในของ คณะศึกษาศาสตร์พละศึกษาเนี่ยเราอยู่ PE 9 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนหนึ่งที่ เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเกษตร แล้วก็ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นนะคะ ในวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนสมาชิกของชมรมพละศึกษาทุกท่านนะคะว่า ชมรมพละศึกษาเนี่ย อาจจะเพิ่งเริ่มก่อตั้งนะคะ แล้วก็คณะกรรมการเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วย ให้สมาชิกศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเกษตร ที่อยู่ในคณะศึกษาศาสตร์พละศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมมือร่วมใจกันมาพูดคุยกันได้เรียนรู้ได้ติดตามนะคะว่าตอนนี้ทางมหาลัยทำไปถึงไหนในคณะทำอะไร แล้วก็ในส่วนของคณะพละศึกษาเราเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างนะคะเพื่อที่ จะมีการให้ความรู้ความเข้าใจ รวมทั้งเราก็จะได้พูดคุยพบเจอกันบ้างนะคะสำหรับ รุ่นพี่รุ่นน้องนะคะซึ่งอาจจะหลายคนเนี่ยหลายปียาวนานมากที่เราไม่ได้เจอกันนะคะโดยเฉพาะของตัวพี่เองนะคะซึ่งอาจจะเป็นพี่หรือเป็นน้องด้วยนะคะเพราะเรามีรุ่นพี่ด้วยและมีรุ่นน้องด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่า ห่างเหินจากเพื่อนมายาวนานนะคะยาวนานมาก บางคนนี่30 ปีเพิ่งจะได้เจอกันอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะใช้โอกาสนี้ในการที่เราจะเข้าไปอยู่ใน YouTube มีการพูดคุยมีการซักถามมีการพบปะเผื่อ ใครเจอเพื่อนก็เชิญเพื่อนๆเชิญพี่ๆที่เราพบเจอที่เคยอยู่ ที่พละศึกษาเนี่ยเรามาคุยกันได้ไหม มาติดตามข่าวคราวใครเป็นยังไงบ้างมีความสุขหรือทำอาชีพอะไรกันแล้วบ้างนะคะเพื่อที่จะได้ ติดตามพูดคุยช่วยเหลือกันและอย่างน้อยที่สุดนะคะในช่วงนี้เนี่ยหลายท่านก็จะเกษียณอายุแล้วหรือเกษียณอายุไปยาวนานแล้วอาจจะไม่ได้พบเจอเพื่อนฝูงเลยอะไรเงี้ยค่ะก็จะใช้เป็นช่องทางหนึ่งที่จะได้พบเจอเพื่อนฝูงได้พูดคุยกันได้ช่วยเหลือกัน อย่างน้อยที่สุดนะคะเราจะได้คิดถึงวันเก่าๆที่เราเคยอยู่ที่มหาลัยด้วยกันอยู่ที่คณะด้วยกันหรือแม้แต่เราที่เราอยู่ใน ศึกษาพละด้วยกันเนี่ยต้องบอกแบบนี้เลยว่าจริงๆตอนที่เราอยู่พละศึกษาเนี่ยเรามีทั้งตอนสมัยพี่นะเรียกก19ก20ทุกวันนี้ไม่รู้คนไหนอยู่ก19คนไหนอยู่ก20เพราะเราเป็นรวมเป็นหนึ่งไปแล้วนะคะเราเป็นพละศึกษารุ่น PE 9ด้วยกันหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้ น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ร่วมกันเข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็ติดตาม YouTube แล้วอย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มของเพื่อนๆ พี่ๆ ที่อยู่พละศึกษามากขึ้นนะคะ เพราะว่าที่พี่คนหนึ่งประสบความสำเร็จในวันนี้ได้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ทางศึกษาศาสตร์พละศึกษาเนี่ยเป็นคนกล่อมเกลานะคะ ที่ทำให้พี่มีความอดทนนะคะ มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น จนทำให้ประสบความสำเร็จถึงในวันนี้ได้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ เชิญชวน พี่ๆน้องๆพละศึกษาทุกคนนะคะ เข้ามา อยู่ใน YouTube นะคะถือว่าเป็นช่อง channel ที่ดีมากนะคะ เพราะว่าไม่มีใครไม่ดู YouTube ค่ะ จะช้อปปิ้งจะอะไรทุกอย่างก็เข้าไปใน YouTube เพราะฉะนั้นเนี่ยลองใช้ YouTube ให้เป็นประโยชน์นะคะ เพื่อจะเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารต่อไปค่ะ ก็คิดว่ากรรมการของ ชุดนี้ของพละศึกษาเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะคะ จึงให้พี่ๆเนี่ยนะคะ หรือเพื่อนๆน้องๆที่ เป็นคนที่รู้จักเนี่ยได้ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ เชิญชวนทุกคนค่ะ ก็ขอเชิญชวนอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ